ห้า วิธีฟาร์มเงินใน Error Zone มีวิธีอะไรกันบ้างไปดู วิธีที่หนึ่งทำงาน ซึ่งเป็นงานไหนก็ได้ที่อยู่ใน map ที่อยู่ในอ่า map ของ Error Zone อย่างอย่างเช่นกาแฟ อย่างเช่นร้านกาแฟ ซึ่งเป็นงานที่แนะนำที่สุด เพราะว่ามันง่ายอะ เอาตรงๆคือง่ายแล้วได้ของด้วย เหมือนกับที่จริงทุกร้านก็ได้ของเหมือนกันนั่นแหละ ไปดูวิธีที่สอง วิธีที่สองทำลายตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งวิธีนี้อาจจะชาติชั่วนิดนึง เพราะว่าเราเราต้องไปทำลายตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งในการทำลายแต่ละตู้ของในการทำลาย เอ ที เอ็ม แต่ละครั้งเราจะเสียอ่าเขาเรียกอะไรอ่าช่างเถอะค่าชื่อเสียงประมาณสิบห้า ซึ่งเป็นวิธีที่ได้เงินเร็วและมั่นคงที่สุด เท่าที่จะหาได้ วิธีต่อไป เออลืมบอกถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยจนจนอ่าไอ้ค่าชื่อเสียงมันติดลบ มันสามารถติดลบได้ที่จริงทุกคนแม่งแม่งกูรู้อยู่แล้วแล้วกูจะพูดเพื่อ เพื่ออะไรวะ เออลืมบอกค่าที่ผมค่าที่ผมแนะนำให้ทุกคนใช้ในการตีตู้ เอ ที เอ็ม คือครูไม่งั้นก็โกคูและจ่ายเทอร์โบ วิธีวิธีที่อ่าสามโอเค วิธีที่สามขายของ คือจะขายไอ้พวกอะไรก็ได้อะคือขายไงก็ได้อะซึ่งส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ทุกคนขายยันอะไรวะ ยันที่มันเสกใจเทอร์โบอ่ะเออ แนะนำให้ขาย ซึ่งของแต่ละอย่างมีราคาไม่เท่ากัน อย่างเช่นไอ้ดราก้อนบอลหนึ่งประมาณสามพันห้าแล้วไอ้ดราก้อนบอลที่แพงที่สุดคือดราก้อนบอลเจ็ดราคาอยู่ที่หนึ่งแสน
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ผมไม่อยากจะเชื่อ
ใช่แล้วครับหนึ่งแสนซึ่งตอนนี้หาแลกไข่ครับโอเคครับ วิธีสุดท้ายเป็นวิธีที่ชาติชั่วที่สุด ซึ่งถ้าใครทำไปแล้วจะโดนคนในโลกออนไลน์เกลียดเป็นที่สุด บิดคน ใช่แล้วครับ บิดคน ซึ่งวิธีนี้อาจจะทำให้คนจากคนดีที่คุณไปบิดเขาคนนั้นจะอาจจะกลายเป็นโจ๊กเกอร์ในวันนี้ก็ได้ ถ้าคุณใช้วิธีนี้